คนไทยมีภาวะฟันหายแบบไม่รู้ตัว สาเหตุเกิดจากพันธุกรรม
ฟันตรงนี้ไม่เห็นขึ้นสักทีเลย
ดูอะไรกันอยู่
ก็ลูกนี่ ฟันข้างๆอะไม่เห็นขึ้นสักทีเลยพ่อนานแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกจำไม่ได้หรอตอนสมัยพ่อก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวโตขึ้นค่อยไปใส่ฟันปลอมเอาก็จบแหละ
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมีหลานหลานก็จะเป็นเหมือนกันไหมล่ะพ่อ พ่อก็เป็นลูกก็เป็น เราไปให้คุณหมอฟันดูลูกไม่ดีกว่าหรอ
โรคทางปากมันไม่ส่งต่อกันหรอก มันก็แค่เรื่องบังเอิญละนะ
การถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็คือสิ่งที่เป็นสารพันธุกรรมหรือยีนเนี่ยค่ะก็จะถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็มาถึงลูกหลาน
โรคทางทันตกรรมนะคะที่สามารถส่งต่อทางพันธุกรรมได้เนี่ยอย่างเช่นโรคมะเร็งในช่องปากค่ะโรคเคลือบฟันที่ผิดปกติไปนะคะที่พบเยอะที่สุดเลยก็คือภาวะฟันหายค่ะซึ่งภาวะฟันหายหมายความว่าฟันเนี่ยขึ้นไม่ครบในช่องปากครบสามสิบสองซี่ค่ะ
อืม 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 ซึ่งก็พบได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมเนาะแล้วก็ฟันแท้ด้วยหรือว่าฟันแท้เนี่ยก็อาจจะพบได้บ่อยกว่า
ใช่ค่ะ ความชุกของภาวะฟันหายนะคะทั่วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ซึ่งของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใน สิบ คนเนี่ยเราจะพบคนไข้ที่มีฟันหายเนี่ยหนึ่งคนเลย
ผลงานวิจัยในประเทศไทยพบภาวะฟันหายถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยฟันกรามซี่ที่สามจะเป็นซี่ฟันที่หายมากที่สุด รองลงมาก็จะเป็นฟันกรามน้อยซี่ที่สอง ส่วนสาเหตุของการเกิดภาวะฟันหายนั้น นอกจากจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมแล้ว ก็ยังสามารถเกิดได้จากสาเหตุอื่นได้อีกเช่น การกลายพันธุ์ของสารพันธุกรรมในตนเอง การติดเชื้อ หรือการรับประทานยาของคุณแม่ตั้งครรภ์ รวมไปถึงการถอนฟันจากฟันผุ โรคปริทันต์ หรืออุบัติเหตุแล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการสังเกตได้ยังไงว่ามีภาวะฟันหายเกิดขึ้นล่ะครับคุณหมอ
ก็จริงๆฟันหายก็คือฟันหลอนั่นแหละก็คือฟันไม่ขึ้นในช่องปากก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้โดยทั่วไปอะค่ะถ้าลูกหลานเขาเนี่ยฟันหน้าหายก็จะดูออกชัดเจนอยู่แล้วว่าอุ้ยฟันหายไปไหนฟันหลอแต่ว่าถ้าเป็นฟันที่อยู่ข้างในหน่อยก็ต้องมาพบทันตแพทย์ก็อาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นเอ็กซเรย์เป็นต้นค่ะ
เออ ใช่ อืม จริง ใช่ก็เอ็กซเรย์ก็จะช่วยบอกว่าเออตำแหน่งฟันมันไม่ครบไหมแบบไม่มีหนอฟันในขากรรไกรไหมแบบเนี้ยเนาะ
สำหรับภาวะฟันหายนะคะจะส่งผลกระทบอะไรต่อคนไข้บ้างนะคะก็อย่างเช่นฟันหน้าถ้าฟันหน้าหายเนี่ยชัดๆเลยก็คือเรื่องความสวยงามความสวยงามแล้วก็การพูดอย่างที่สองก็คือถ้าเป็นฟันหายตำแหน่งที่เป็นฟันกรามก็คือฟันที่เข้ามาข้างในแล้วก็จะทำให้เขาไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้ปัญหาสุขภาพก็ตามมาสำหรับการตรวจภาวะฟันหายในเด็กนะคะอย่างแรกเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องพาน้องมาตรวจ
อืม จริง อืม อืม
ช่องปากกับทันตแพทย์ก่อนถ้าคุณหมอสงสัยนะคะก็จะมีการส่งไปตรวจเอ็กซเรย์เพิ่มเติมว่ามีหนอ่ฟันแท้ไหม
อืม อืม ใช ใช่ แล้วถ้าเราจะตรวจเชิงลึกกว่านั้นเลยว่าจริงๆฟันหายเป็นพันธุกรรมไหมก็สามารถตรวจได้ ซึ่งสามารถตรวจจากเลือดก็ได้ช้อนชาหนึ่งนะคะ หรือว่าน้ำลายก็ได้ค่ะ เราดูว่ารหัสพันธุกรรมนั้นเนี่ยมีอะไรผิดปกติไป แล้วก็มีปัจจัยตรงไหนเนี่ยจะทำให้เกิดฟันหายได้
วิธีการรักษาเมื่อเกิดภาวะฟันหายโดยทั่วไป คือการใส่ฟันปลอม ทั้งฟันปลอมถอดได้แบบอะคริลิก และแบบโลหะ หรือจะเป็นฟันปลอมติดแน่น เพื่อให้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติ คือการฝังรากเทียม โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษามีคุณภาพชีวิต ใกล้เคียงปกติมากที่สุด ว่าแต่การตรวจสารพันธุกรรมแบบนี้จะราคาแพง และใช้เวลานานมากไหมครับคุณหมอ
เนื่องจากเทคโนโลยีเราพัฒนาขึ้นไปมากนะคะ การตรวจเนี่ยผลออกเป็นหลักชั่วโมงเลย เป็นหลักวันเลย่ค่ะ
ใช
แล้วก็ราคาเนี่ยลงมาจากแสนมาเป็นหลักหมื่นแล้ว
ใช่ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมีโครงการที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Genomic ประเทศไทยหรือ Genomic Thailand นะคะ ซึ่งคนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชนเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
สำหรับการตรวจโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือพอเราตรวจไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่ไปตลอดชีวิตเลย จะสามารถทราบความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอื่นๆ
ก็อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีฟันหายหลายซี่ก็สัมพันธ์กับมะเร็งในลำไส้ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราก็สามารถป้องกันได้ แล้วก็สามารถเก็บผลเนี้ยอย่างที่บอกว่าเป็นแผนที่ชีวิตเนาะ สามารถเก็บไว้ได้ แล้วก็เราอยากจะมาวิเคราะห์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในอนาคตก็สามารถทำได้
แล้วน้ำยาบ้วนปากมันไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกเหรอ มันใช้เหมือนกับน้ำยาบ้วนปากทั่วไปไหม ปกติมันฆ่าเชื้อไม่ได้เหรอ
สาเหตุหลักจะมาจากขาดการดูแลอนามัยช่องปากที่เหมาะสม อย่างที่สองก็อาจจะไม่ได้มาพบคุณหมอฟันเป็นประจำนะ ก็รวมไปถึงอาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากก็อาจจะใช้ได้ไม่เหมาะสม